ตัวนี้ก็เป็นการทดรอบเอาเองนะครับ คือ เราไม่มีเกียร์ทดนะครับ เราก็เลย ทดรอบด้วยการ ทดมอเลเอานะครับ ตัวนี้ให้รอบมันช้าลงมาเรื่อยๆนะครับ วิธีการทดรอบของผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลูกรีดสำหรับสำหรับรีดขิงนะครับตัวนี้ หรือรีดงานอย่างอื่นก็ได้นะครับ ตามที่ออเดอร์ลูกค้าต้องการที่สั่งมานะครับ หรือเพื่อนๆใน YouTube ต้องการจะแนะนำวิธีง่ายๆกว่านี้ก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับ ปกติว่าจะใช้เฟืองทดนะครับ แต่ว่ามัน ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ก็เลยใช้โมเล่ สองตัวนี้มันก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นเฟืองทดมาเลยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับ เราก็จะประหยัดต้นทุน ด้วยการทดรอบแบบนี้เอานะครับ